Infinity จำหน่ายเกมแท้ ราคาถูก ซื้อง่ายได้ชัวร์
โอเคครับกล่าวสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Resident Evil นะฮะภาคที่หกนั่นเองนะ
ใช่แล้ว
เป็น part สองแล้วนะฮะที่พาพี่ขวัญมาลุยซอมบี้นะ
แน่นอนค่ะ คนสวยต้องรุยซอมบี้ค่ะ
ใช่นะฮะแล้วก็ปกคลิปก็อย่างที่รู้ๆกันนะฮะพี่ไม่โดนซอมบี้แดกฮะพี่โดนพี่ขวัญแดก
<laughs>
<laughs> นะฮะวันนี้มาแบบแปลกๆนะพี่จะเปิดกล้องเล่นไปด้วยนะ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยลงน้ำไหมอะ เราจะเป็นโรคฉี่หนูไหมอะ
เออแล้วแต่เธอจะคิดนะเฮ้ยเชิญหนูตัวเล่มเลย
เฮ้ยเต็งรอเขาก่อนดิ
ตัวเล่ม เราเล็งหัวหนูอยู่นี่
เฮ้ยเธอระวังคุณหนู
ฆ่าหนูไหม
เฮ้ย สงสารมัน
เธอกินเนื้อหนูไหม
ไม่
อ๋อ เอาเนื้อหนูให้เคนกิน
ไม่ <laughs> รังแกหนู
มัน เจมันตีหนูไม่ได้
หนูมันวิ่ง เต็งมีประตู
เธอเธอเธอเห็นกล่องอย่างนี้ไหมกล่องเนี้ย
ไหน
เนี่ยส้มๆเนี่ยกล่องที่มันจะมีขอบส้มหรืออะไรส้มๆอย่างเงี้ย
อ่า ทำไมหรอ
เออคือเราตีได้แล้วมันจะมีของอยู่ข้างในฮะ
เธอถือมีดยังไงหรอ
เธอไม่มีมีดเธอจะมี เธอมีปืนปืนลูกซองอืม
เกมนี้นี่รู้สึกว่าถ้าเกิดทิ้งห่างไปไม่ได้เล่นนี่จะงงมาก <laughs> เตะ เตะหัวแตก
เอ อนั่นแหละ
เตะหัวแตก อ้าว
เทมากลุกไหมเออเก็บ
เก็บไปแล้วปะ น่าจะประตูนี้ละมั้ง มา เตะเขาเปิดประตูแล้ว
โอเคเคนเป็นคนเปิดอืมเล็งไว้ให้อยู่ฮะ
เล็งให้หน่อย
โดดลงไปเต็ง
จริงเหรอ เฮ้ย มันจะไฟช็อตไม่ใช่เหรอพวกเนี้ย โอ๊ย ฉันบอกแล้วมันจะไฟช็อต อ้าว เล่นอะไรไม่รู้เรื่องเลยไปฝั่งนี้เหรอ
ฉันต้อง ฉันต้องมาทางนี้เออ <laughs> เรือไฟดูดอะเธอ
<laughs> เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
ทางนี้ไม่รู้ เต็งจ๋าสวัสดีจ้า เต็งเลงไว้เต็งเลงไว้
แต่ก็รู้ว่าเขายิงปืนไม่แม่น
เฮ้ยทำไมเมาส์เราหันมาทางนี้
เออ หอแตกมันซ้ายหนู
เรียบร้อย คือเมื่อกี้เมาส์เราสะบัดหันไปข้างหลังไว้เธอนาที
<laughs> เฮ้ย นี่อะไรอ่ะ มีช่องเฉยๆฮะ ไม่มีอะไรฮะ
ตามมาตามมาเต็งเราเกลียดมุมกล้องเกมนี้มากเลย
ใช่ใช่
มันบังคับให้เราหันหน้า
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ๊ย
เฮ้ย
นี่แน่
เราเล็งเฉยๆฮะเราไม่ยิงฮะ <laughs> เราให้พี่ขวัญยิง
เฮ้ยคนนั้น
เออโดดมาหรอโดดมาหรอพี่ยิงแตกแต่ไอ้น้อง
ทำไมหัวไม่เห็นแตกเลย
เออ เอ้ยเออเออ
เขาอยากบู๊บ้างอ่ะ
ถีบไปโดนเออ
เขาอยากเตะบ้างอ่ะ เตะยังไงหรอ
มาใกล้ๆมาใกล้ๆฮะเราคลิกเมาส์เมาส์ซ้ายเออเนี่ย
เข้าไปใกล้แล้วคลิก เออเออ เออ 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 เออ
เออมันปาขวานใส่เธอละทีโอ้ยเธอละไฟ ใส่เอาใส่แตก <laughs>
<laughs>
<laughs> ตายเฉย <laughs>
เออ เออ
เต็งหลัง เต็งรถไฟจะมาแล้ว
มายัง
เต็งวิ่งกลับมาก่อน
อยู่แถวนี้ไม่น่าจะเป็นอะไรมั้ง
ทำไมรถไฟยังไม่มา
นี่ไงมาแล้วมาแล้วเราเบอร์เราเบิ่งนะ ไปดาวบอกอา
ชิปอาโอเค
โอ้รถไฟเฉียวนม <laughs>
<laughs> โอ้ยตอนนี้ไม่โง่หารอดโอเค
รถไฟเฉียวนมเก็บก่อนค่ะเก็บก่อน
เต็งเราว่ามันจะมาอีกเลยเราต้องระวัง
หมากรุกก็ต้องระวังนิดนึงอ้าวทำไมเขาเก็บหมากรุกไม่ได้
เต็งวิ่งมาเร็ว
เขาขอเก็บหมากรุกก่อน
วิ่งมาต้องทำเวลาเต็ง
ใครบอกว่าต้องทำเวลานะ
วิ่งมาเต็ง วิ่งตามทางมา <laughs> เดี๋ยวข้างหน้าข้างหน้า
วิ่งอยู่ ทำไมเวลาเตงวิ่งแล้วเตงไม่ถือมีเอ้ยไม่ถือปืนอ่ะ
ถืออยู่นี่ไง
เฮ้ยอะไรอะหมาเหรอ
หมาหมาซอมบี้เต็งยิงมัน โอ้ยเต็งยิงเขาเขาทำไม
<laughs>
ไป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 
ขำอ่ะ เรายิงแบบรัวมากเธอ เราว่ารถไฟไม่มาแล้วแหละรถไฟจะมาเลยบ่อย
นี่นี่ของของเต็มเลย
ๆรถไฟไม่มาบ่อยๆหรอก
ของเต็มเลยเต็งอือ
โอเคทำไมเราไม่เห็นเจอยาสักหน่อย
เราคราฟยา นี่ โอ้ยเต็งตีเขาทำไม
<laughs> เขาเตะพลาดเขาขอโทษ
เฮ้ยเราว่าเมื่อกี้เก็บยาแดงมาแล้วนะทำไมไม่มีวะ
เบลอเปล่าไม่ได้เก็บมาแล้วเปล่า
มีอีกเชื่อเราเนี่ยรอบนี้มี
ไปครับไปครับวิ่งครับวิ่งครับ เฮ้ยยิงอะไรอ่ะ
ซอมบี้ เออ เออเออ เออ เออโอเค คุณครับเป็นไรไหมครับคุณครับ
หนูปลอดภัยอ้าวมาอีกแล้ว
เดี๋ยวรถไฟมา
spacebar อ้าว
หลบ
อ้าวหลบไม่ทัน
อ้าว เคนตายอ่ะ
<laughs>
ไม่
เขากดแล้วนะทำไมไม่โดนอ่ะ
ทำไมเตงไม่รีบวิ่งเราบอกแล้วว่ามันมีอีกไม่เชื่อเรา
อันนี้มันมา save ตรงไหนเนี่ย
เตงเราจะไปช่วยเขาเออ
อ๋อ save ก่อนเดี๋ยวรถไฟ
ไอ้ซอมบี้ไอ้ซอมบี้นี่จับใคร
รถไฟมาแล้ว
เอ้ยเอ้ยหลบโอ้โหหลบทัน
<laughs> โอ้โหจะมาอะไรบ่อยขนาดนี้ไปแล้วไปแล้วฉันเกลียดรถไฟ
บอกแล้วให้รีบไม่เชื่อ
<laughs>
โอเค
ทำไมเขาวิ่งช้าจังเลยอ่ะ
กดชิปดิเตงกด spacebar ของเตงอะ
เอ้า
วิ่งอ่ะ
เออไม่เตงไม่บอกแต่แรก
เฮ้ยเตงอะไรอะ เฮ้ยมันมันพุ่งอย่างนี้ได้ด้วยเหรอวะ
เฮ้ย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 
กระทืบ
ทำไมมันมัน
กระทืบ
มันโดนไฟไหม้เหรอ
กระทืบมันโดนไฟช็อต เตงขึ้นนี่เตงขึ้นนี่
อืม
เตงเร็วขึ้นมาเร็ว
เปิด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 
เออวิ่ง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  ไปไหนวะมืดชิบเป่ง
มึนทางอ่ะลงข้างล่างเหรอ
เฮ้ยเต้เขาโดนบี้กัด
นี่แน่นี่แน่ไอบี้นี่แน่ไอบี้
โอ้ย นั่นเตาเตาเอง
<laughs> นี่แน่ไอบี้นี่แน่ไอบี้หลังเธอ
โอ้ย
<laughs>
หลังเต้งมาอีกแล้ว
เธอ โอ๊ย
เออ เรียบร้อย
มันมืดอะค่ะ
ปาเร็วเร็วเร็วเรารีบไปหาแสงสว่างกันเออถือกล่องก่อน นี่นี่เต็งประตูเราเจอประตูกันแล้วเขาเปิดแล้วเต็งเล็งให้เขาหน่อยดิ
<laughs>
ทำอะไรวะ
ลุกดิงง โอ๊ยแตงชื่อเขาด้วย
เอ้ย เอ้ยเอ้ย หลบสิ
ไม่กด spacebar ก็โดดลงไม่ได้ด้วยนะชีวิตช่างเศร้าจริงๆ
เรียบร้อยมันตายแล้ว เต็งตรงนี้เราว่ารถไฟต้องขึ้นวิ่งแน่เลย เต็งตามมาดิ
วิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่
เฮ้ยข้างนั้นมีอะไรอ๋อไฟฟ้าช็อต เต็งนำไปเลยเขาตามเอง
เฮ้ยโทษ ผีมา เฮ้ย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 ไม่ดูมีอาวุธด้วย เฮ้ยเฮ้ย
มันคือฝันร้าย โอ้โหเต็มเลยเต็ง้วิ่งไม่ต้องไปสู้วิ่งโกย
โอ
ตามเขามา
เต้
วิ่งอย่างเดียวไม่ต้องสู้เต็งวิ่งโกยซอยยิกยิก
วิ่งอยู่วิ่งอยู่
เต็งพยายามเข้าเลนกลางเลนกลาง
เอ้า
อ้าว เต็งทำอะไร
<laughs> ด้วยความไม่รู้ของ KNcrazy นะคะ
วิ่งซ้ายเดี๋ยวเต็งซ้ายโกยซ้าย แต่ไม่ใช่พอวิ่งซ้ายแม่งรถไฟมาขวาเอ้ยวิ่งรถไฟมาซ้าย
มาซ้ายอืม อุ้ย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 มันมีกระโดดเข้าหาด้วยอะ
ชิดเลนชิดเลนเคนชิดเลน
ชิดแล้ว มายังกับรถไฟอะ เฮ้ยทำไมเห็นไฟแวบๆอ๋อ
เนี่ยมันมาทางขวา
โอเคโอเค เราว่าเดี๋ยวมันต้องมีมาทางซ้ายอีกแน่เลย เธอสังหรณ์เหมือนเราไหม
ไม่มีมันจอดโอเคมันจอดแล้ว
อ๋อโอเคโอเค
จอดถึงแล้ว โอเคในที่สุดก็ผ่านนะหลังจากโง่มาตั้งนานเคขึ้นเต้งขึ้น
<laughs>
เอาแล้วกูลงทำไมเนี่ย
มามามา
เต็งขึ้นรถไฟเต็งขึ้นรถไฟ
ช่วยผลักหน่อย
หัก
It's locked.
อีกล็อก
มันล็อกมันล็อก
I could open it from the inside. I want to have a look around in there.
มัน ต้องเปิดจากข้างใน
Boost me up on top.
ทำยังไงอะ
อ๋อให้บูเธอยิงก่อนยิงก่อนยิงก่อน เต็งขึ้นไปเต็ง
ขึ้นยังไง
ต้องบูทยังไงวะแป๊บนึงฆ่าซอมบี้ก่อน เราต้องบูทเธอแล้วมันบูทไงวะ เออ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 เรียบร้อยตาย
นี่แน่หัวขาด
บูทไงวะทำไมบูทไม่ได้ฮัลโหล
ยังไม่ตายอีก
เออ <laughs> เต็งนี่นี่ออกมาข้างล่างนี่
Yeah V
โอเค
โอเค ฮึ
ฮึบ
บเออ
นี่
รับน้ำหนักฉันให้ดีนะ
เต็งต้องเปิดประตูให้เราอ่ะต้องรีบมาเปิดนะไม่งั้นเราตาย
นี่ เฮ้ย
เราไม่ตายหรอกมีซอมบี้ตัวเดียว
เปิดตรงไหนโอเคเปิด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 เร็ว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  เร็วเร็วเร็ว
เรางกเราวิ่งไปเก็บ อี เอ็กซ์ พี ก่อน
เร็วดิ ในนี้มันมีซอมบี้
<laughs> ฮะตรง ไหน
ในนี้มันมีซอมบี้
Attacked as soon as I dropped in. Keep your guard up.
มามามาเดี๋ยวเราว่ามันต้องฟื้นขึ้นมาแน่เลย
วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป
เฮ้ยทำไมคนนี้ดูเหมือนไม่โดนกัดเลยอะ
ไม่เปิด เต็งมาเปิดประตู
โอเคโอเค <laughs> กำลังงงอยู่ทำไมเขาดูเหมือนไม่โดนกัดเลย อ่าโอเคสวยแน่สวยแน่
ขี้สงสัยจังวะ เฮ้ยเฮ้ย
สวยแน่ เอ้ยเอ้ย
อืม เต็งเต็งขวามือเต็งอ่ะ
ไม่เป็นไรมันไม่ ขยับกระเยื่อนเท่ากับว่ามันไม่มีชีวิต อุ๊ยตกใจเขาว่าข้างหน้านี้ต้องมีแน่นอนเลยว่ะเธอ
ข้างหน้าเนี่ยข้างหน้า เตรียมนะเล็งนะเต็งเล็งเต็งเล็ง
มันเล็งไม่ได้มันมุมกล้องเธออยู่เออเนี่ยเล็งอยู่
เฮ้ย เออ
<laughs> ไปไปไปนั่นไงข้างหน้าเธอ หนึ่งอี
มองยาด้วยนะมันจะมียังมียาอะไรก็เก็บ
เอ หนึ่งอี เอ โอ้ยโอ้ย
ว้าย เออ สอกตาย เฮ้ยตัวนี้พ่นพ่นพ่นพิษได้เต็ง
เออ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 
เรียบร้อยตายแล้ว
โอ้ยแล้วมึนน่ะ
เต็งขวาหลัง เออกูยิงยับกูยิงยับ
<laughs> พร้อมยัง
โอเค เฮ้ยโอ้
อือหือครั้งนี้ได้แบบ
เต็งยืนขวางทาง เต็งนำไหม
เตะกระเด็นเฮ้ยเมื่อกี้ทำไมมีให้กด
ยิงให้
spacebar สักอย่าง
ไหน
ไม่ใช่เบลอ
น่าจะลง
เฮ้ย ข้างล่างเอา
เอออะไรอะไรเล่า อะไรเล่า
ไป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 
เต็งเต็ง ไอ้
โอ้โห จอห์นซีน่าตืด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  ตืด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 วิ่งอยู่ครับ
เต็งวิ่งเต็งวิ่ง ขึ้นขึ้นนี่
ตืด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 
ข้างหน้านี่ใช่แน่เลยเอออ๋อไม่ได้เว้ย
ไม่ใช่
น่าจะหิวตายสภาพนี้ เออนั่นแหละเป็นงาน
ตึ๊ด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 
คือน้องๆไม่ต้องสงสัยว่าพี่แย่งเก็บของพี่ขวัญหรือพี่ขวัญแย่งเก็บของพี่หรือเปล่านะฮะคือแต่ละคนจอภาพมันขึ้นเหมือนกันนะฮะ
จ่ายจ่าย
แต่ว่า item อาจจะไม่เหมือนกันแค่นั้นเองนะ
มันให้กดปุ่มเหรอ เขากดแล้วนะ
นี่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 มันให้เรา
ว้าย
อ๋อ I need you open the door มันมีคนรอดอยู่ป้า
เฮ้ย อ๋อ นี่ไงอีป้าคนนี้ที่ฉันเจอไม่ใช่ไม่ใช่
ฉันจะ save ปีเตอร์
ฉันพูดเล่นฉันพูดเล่นมาดิคุณมากดวีแล้ว
ฉันจะช่วยปี อึดโดนแดกแน่มึงป้า
เออป้ามาแล้วป้ามาแล้วมาแล้วป้ามาแล้ว นี่ไงป้าเปิดประตูให้เรา แต่ว่าเราตรงนี้น่าจะเยอะ
เออ
โอ้โหอีป้าอีป้าถอย
เฮ้ยเอ้ยป้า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 
อีป้า
ไม่ตายด้วยนะเตง
ยิงไม่ตายใช่ไหมเต็ง เออเออเฮ้ยเมื่อกี้มันมีพ่นพิษเธอระเบิดระเบิดระเบิดใช้ยังไงอะระเบิดใช้ยังไง
เฮ้ยเตงเราแนะนำว่าหนี เออเออ what the fuck
ระเบิดใช้ยังไง
เราก็ไม่รู้ดิอ๋ออ๋อได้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 
เต็งปาระเบิดก่อนเร็ว ปาระเบิดปาระเบิด ปาระเบิดไปเร็วเร็ว
กดไงวะลืม
<laughs>
อ๋อ F F F เอาไปกินนี่
เออต้องอย่างนี้ไปไปแล้ววิ่งเลย เต็งเต็งตามมา
เฮ้ยยอ
เว้ย
โจนซีน่า
ถ้าเธอมาเยอะอะไรแถวนี้ถ้าเธอมาเยอะอะไรแถวนี้
โจนซี น่า
<laughs> ตีแน
โอ้ยเต้
่
เทตกเรา
อ๋อเหรอเขาขอโทษ
เออ
ทำไมพี่พีเขาแบบสายบุกจังเลย
นี่นี่ <laughs> ทุบทุบยืมหน่อยเพื่อน
<laughs> ไปยังไงอะ มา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 
แต่ทำไมตัวเราเหนื่อยอ๋อมันมีมานาด้วย
ก็เธอใช้มานาซะเยอะเชีย ดุมดำดุมดำดุมดำมาเร็ว
เออ ลุก เต้ง
On Earth isn't much of a stretch.
เออตาย
เย่อันนี้คืออะไรเขาบอกว่าให้ get to the อะไรอะ
You two will have to cross that part of town to get to the cathedral. Keep your lines open in case you run into trouble.
เฮ้ยคนกำลังโดนแดกเต้ง เฮ้ย
อุ้ย
โอ้
มาทำไมตกใจมาทำไมตกใจหือ
มาทำไมให้ไอ้บ้านนาล่ะ น้องเอ
นี่แน่
อ
หวั่นไส้เฮ้ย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 รถรถรถ
ซอมบี้แวนรถ โอ้ยจะดุดจะดุด
มีคนมีคนมีคน
เต้งเต้งหนีเต้งเสียงรถมันจะเรียกซอมบี้มาเต้งวิ่งไปถึงเป้าหมายเร็ว
ไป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 วิ่งอยู่วิ่งอยู่
มีคนโดนรถทับอยู่เต้ง
กด V กด
เฮ้ยอึด
V กด V เอาดัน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 ช่วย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 
อึด อึด เออ
ว้าย <laughs>
เอา <coughs> ไอวีนเอ้ย
ไปทางไหนต่อ
ขี่มอไซค์ไปดูเลย มันให้วิ่งมาทางนี้เต้ง
We don't have time to deal with them.
นี่นี่เร็วนี่
ไหน
นี่นี่ปีนบันไดปีนบันได
งงทางมาก ปีนอยู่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 
เต็งระวังตกไปนะ
นั่นดิ
อ้าว
เธอมันต้องลง
ชิบหาย
กระโดดมา
<laughs> นั่นเคน
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ มามากระโดดมา
เฮ้ย โอเค
เออ โอเคโอเคโอเคเฮ้ยเฮ้ย
เต็งข้างหน้าเออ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  เรียบร้อยใส่หมดแม็ก
<laughs> ดีมาก <laughs> ดีมากอันนี้ต้อง spacebar ลงใช่ไหมโอเคมามามา
ฮึบ เปิดเปิด
เปิดเปิดเปิดเออ
เออ
อุ้ยโอ้โห ซอมบี้แว้นเราต้องวิ่งใช่ไหม
วิ่ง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 
ไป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 
วิ่งมานี่เตงตามเขามา โอ้ยจะดุดจะดุด
ตามอยู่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 
จะดุด เอ้ยโดนกัด เออ
เอานี้เอาทำร้ายแฟนฉันเหรอ
เออ เตงทุบเขาอยู่
หลัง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 
เตงขึ้นบันไดเร็ว
หลังหลังหลัง
ขึ้นบันไดมาแล้ว
อ๊ะ
เออตายไป
เต็งเต็งเต็งเขาจะโดนกัด อืมอืมอืมจะกัดฉันเหรอไม่ได้กินฉันหรอกไปไป
เออ เคนขึ้นบันไดมาเร็ว
ขึ้นอยู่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 ไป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  ไปไงต่อ
เรียบร้อยตายเรียบ
กดวีกดวีกดวี เออ
เออ
เออโอ้ my gosh หนักมากอือหือ
เออ เออ โอเคทำทางเรียบร้อย
โอ้โหอันตรายจังเบย
โอ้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  อะไรอะซอมบี้ยิงปืนเต็ง
มีด้วยเหรอ
นี่ไง
เฮ้ยมามาซอมบี้มา
ชีบ
เขาไม่มีกระสุนแล้วเต็ง
เต็งมีอีกปืนนะ
ทางนี้เต็งทางนี้เต็ง
ฮะเอ้ยวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลิกปืนยังไงนะ
ฮะ
กดเมนูขึ้นมายังไงนะ
กด กด F กด F
ไงต่อ
ไปไหนวะน่าจะลงฝั่งนี้
นู่นนู่นนู่น
ลงฝั่งนี้เธอ
ระวังรถนะเธอ
เอามันขับรถทำไมวะ
มันขับรถหนีอ้า
เออโอ้ยโดนชน
เต็ง เต็งไหวไหม
โอ้ยเจ็บโอ้ย
ไปทางไหนเนี่ย
กระดูกยาแป๊บเออไทลีนอนห้าร้อย
<laughs>
ยิงมันหมดแม็กหมดแม็กเตงประตูเตง
เดิดแม็ก ใช่เหรอเออทำไมเมื่อกี้มามอยไม่เห็น ระวังนะคะระวังนะคะโอ้
โอ้
Good idea.
ลุ้นลุ้น
It'd be safer if you keep indoors as much as possible.
โอเค เราอยู่ในบ้านเราก็จะปลอดภัยมากขึ้นนะฮะ
To hurry.
โอ้
ขอกระสุนปืนพกอย่างหนักหน่วงนะคะ
โอเค เตงคนนี้เขาเป็นอะไรตายอ่ะ
ไหน
โดนกัดจู่คานแน่เลยดูท่ากำเป้า
<laughs> เขาอาจจะเอ้ยเขาอาจจะกินนั่นอยู่กินสตรอเบอรี่
<laughs> โอเค ลงฮะเตง เออทำไมไม่มียาให้เก็บเลยวะ
นั่นดิเตง เขาจะคิดว่าเราไม่ต้องใช้ยาแล้วก็ได้นะ
เออเอ๊ะเอ๊ะเอ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ไปเถอะไปเถอะ
เสียงอะไร
ไปเถอะ ก่อนที่เราจะเดี้ยงกันไปมากกว่านี้
ในข้างหน้ามีปืน
เอายังไงอะ
เต็งเปิดประตูนี้
อ๋อ เฮ้ยเตงเราได้ยินเสียงซอมบี้
มีทีวีให้ดูด้วยฮะ
เฮ้ย
เอ้าคนนี้เขาอ๋อหลับเหรอ
เฮ้ย เออ นี่แหละ ในรถ รถไฟเราก็เจอแบบเนี้ย นั่งอยู่เฉยๆ
หลับเหรอ หลับเหรอ
ไม่ได้หลับหรอก
เต็งมีลูกซองอ่ะขี้โกง ยิงทีเดียวตายเลยนั่นน่ะ
ถ้ายิงแม่นไง แล้วลูกซองมาอยู่ในมือเรานี่บอกเลย <laughs>
โอเคไม่ลุก
เตงมันไม่กระดุกกระดิก ช่างมัน ยิงเปลืองกระสุนทำไม อ้าว
Damn it lock
อ้าว ให้หากุญแจอีกแล้วค่ะ
Find the key หากุญแจนะฮะหาอ๋อนี่ไง
โอ้โห เจอง่ายเนาะ ระวังนะ ฉันว่ามันต้องลุกแน่ๆเลยอะ ดูแลตัวเองนะ เราอยู่ห่างจากเธอมาก
โอเคไม่ลุกลุ้นลุ้นลุ้น แต่อีนี่ลุกเด้ง
<laughs> นั่นไง <laughs> สู้ ช่วยตัวเองนะ ช่วยตัวเองนะ
เออเอากูเตะไม่ได้ติดโต๊ะ
อะ
เออ
ฆ่าให้แล้วปะ <laughs>
กูแทงกระเด็นอะ
อะ เปิด
เตะ
เฮ้ย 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 เต้งเขาโดนปั้ม อื้อหือ เต้งเต้ง
กินบอล
อืมอืม
กินบอล เออ โอเค้
โอ ย
ตอนนี้พี่ปืนเก็บแป๊บเออเราได้ลูกซองแล้ว เปลี่ยนไงวะ วันนี้มีแปดนัดไม่ใช่อะ
<chuckles>
โอเคตอนนี้มีของเก็บ
โอเค โอเค
อ๋อได้กระสุนลูกซองมาละ ตรงนี้ประตูนี้ เดี๋ยวเต็งเอออุ้ยคาซีน
ไปไปไป โอ้ my gosh
โอ้ยอันนี้บอส
<gasps>
เอาเร
อัน็นี้บอสเหรอ
วเต็งต้อง <coughs> เต็งต้องยิงตรงคอมันอะตรงตุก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 อะ
เฮ้ย ตุ่มๆที่คอมันน่ะเหรอ
ใช่มันเป็นคอหอยพอก
นี่ คอหอยพอกเหรอ
อะไรเล่าอะไรเล่าอะไรเล่านี่
แน่ คอหอยพอก คอหอยพอก
เอ้ยเตะผิดทางเฮ้ยเตงมันมาข้างหลังแล้ว
<chuckles> เอื้อ เอื้
เออ
อ
เก็บไปเตงเก็บกระสุนไว้สู้บอสด้วย
<laughs>
เออ
เออ
เออ เออ
เออ สายบวก
เออ
เออ ตีก็ไม่โดน
เฮ้ยเต็งเออ
บอสมาอ้า อ้า อ้า ทำไมเสียงช่าง อือจะ จะ
นี่ยิงตอนมันพองยิงตอนมันพองอย่างเดียวเต็ง
ต้องการใช่ไหม ต้องการใช่ไหม โอ้เขาโดนอะไรอีกแล้ว โหกรีดซะเสียงดังเชียว
นี่ยิงตอนเอ้ยโอเคมันตายแล้ว
โห ทำไมพี่พีโหดจัง เดี๋ยวขอเก็บของก่อน
มันไม่ใช่บอสมันแค่ตัวตัวหนึ่งแค่นั้น ตัวพิเศษ โอเค
ทางนี้เหรอ มา
ใช่ทางนี้แหละ
แหม เสียงดนตรีเหมือนจะมีอะไร
นี่ข้างหลังมาแล้ว ข้างหลังมาแล้วเต็ง
เสียงดนตรีเหมือนจะมีอะไร
ขึ้นมัน ขึ้นบันไดขึ้นบันได
อ่ะ เธอรู้ได้ไงว่าประตูนี้มันล็อก
ขึ้นบันไดขึ้น
Over somehow?
ไม่รู้เราเห็นบันไดเราเลยขึ้นมาก่อนเต็งเร็วขึ้นมาเร็ว
เออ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 เดี๋ยว
เต็ง
เดี๋ยว
เร็วเต็งต้องโดด
ไปแล้วนะ วู้
เฮ้ย
ฮู
โอ้โห้
เป็นไงล่ะ
เต็งเข็นทางให้เราเต็ง
โอเคแป๊บนึง เข็นอยู่ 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 เออเออเธอระวังข้างล่าง มันกำลังจะขึ้นมา โอ้มันจะมาแล้ว มันจะมาแล้ว
เฮ้ยกูยิงกระเด็น
ระวังนะระวังนะระวังนะ ระวังนะ เข็นอยู่ เข็นอยู่ เออ โอ้ย
เอ้ย
ได้แล้วมั้งเธอ มันไม่ให้เข็นแล้วอะ
ได้แล้วเหรอ เข็นเลื่อนลงมาดิ
มันไม่ให้เข็นแล้ว
แล้วกูจะไปไงวะเนี่ย ชิบหายอะคุณเลยไม่เป็นไปถึงตรงนู้น
<laughs> อ๋อ เราต้องลงไปข้างล่างแน่เลย เดี๋ยวใจเย็น ไปทำอะไรอะ เปิดประตูเหรอ นี่ไง นี่ไง มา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 เปิดประตูแล้ว
โอเค
เร็วเต็งเร็ว ลีออน ลีออน
เร็วไปเร็วเตงโกย เปิดเร็วๆดิเออ
โอ้โห ผีนี่แบบมาข้างหลังเลยค่ะ
อ่ะอยู่ๆก็ล้ม
อยู่ๆก็เป็นลมแดด
เออกระทืบไปที
อ๋อ นี่ไงสีฟ้าฟ้า ปัง ยิงไปหนึ่งที
เอ
เราเคยเจอแล้วเราลืมลืมยิงไปแล้วอะ
เออโอ้โหนัดเดียวตาย
เมื่อกี้มีอะไรให้กด V
เตงประตูนี้
อ๋อ นี่ประตูประตู ไปไปไป
อุ๊ยเราออกมาที่ไหนเนี่ย
ที่ไหนก็ไม่รู้
อุ้ยมีคนรอด
โอ้ยโอ้ยมีคนรอด มีคนรอดโอ้ย เราต้องไปช่วยเขา
เฮ้ยไปช่วยเขาเร็ว
โอเค โอเคเราจะไปช่วยเขาเออ
เออมาอย่างเท่เปิดตัวอย่างเท่
เออ ยิงหัวแตกหมดอะเออ
เออเปิดตัวอย่างเท่ เออ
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 โอ้ยเต้ <laughs> ตัวนี้มาอีกแล้ว
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ตัวนี้มันจะเรียกเพื่อนได้เตง
ไอตัวพองลม ตัวพองลมมาอีกแล้ว
เออเออเออ
นี่แน่ พองลมเหรอ เอากระสุนหมด
เออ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 ตายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
เออ
อะไรอ่ะ
เอาตายเฉย อยู่ๆรถมันโดนถังน้ำมันไงเธอ
แล้วมันก็ระเบิดเหรอ
ใช่ เฮ้ย
นี่ โอ้โหตึ๊ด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 
นี่พี่มาช่วยแล้วน้อง พี่มาช่วยแล้วเออ
ตึ๊ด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 
เออ ปืนปืนไม่ใช้กูเตะอย่างเดียว
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ ดเฮ้ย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 
เออ เต็งหนีแล้วเต็งรีบออกมาข้างนอก
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น ต้องไปหลบตรงไหน
มานี่มานี่ออกมาข้างนอกดิ
โอเคโอเควิ่งอยู่วิ่งอยู่ โอ้โหอยู่ใกล้ตัวนี้เลยด้วย อืม
เอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วรถรถรถโอ้ไม่ใช่มันมันร้องมันกรีดร้อง เอ้า
เอา เคนไปยืนขวางหน้ารถทำไม ดีไม่ตาย
เอ้า ไม่รู้เออ โอ๊ย
เออทุบทุบเอา
ทุบทีนี่ได้เลยเหรอเดี๋ยวกินกินยายังไง
กดเลขหนึ่ง
หัวใจอ่อนเพลีย โดบแป๊บ
เออกระทืบโอ้ยแตงโดนกัด
นี่แน่นี่แน่
โอ้ย ทิ้งตัวแบบเดอะล็อก เฮ้ยน้ำมันน้ำมัน
โอ้โหน้ำมันรั่วอย่างงี้ ไฟไหม้แน่นอนเลยเธอ โอ้ย
เออ เรายิงเองแหละเราจุดไฟ
โอ้ my gosh
ตุ้มตุ้มตุ้ม เออมานี่ตรงนี้ปลอดภัยโอเค
เออเพิ่งจะบอก
เรา วิ่ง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  โอเค อ๋อ
I don't see any other options.
ไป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 
อ่ะแล้วเราต้องเปิดเอง
ใช่เราต้องเปิดเองไงเขาไม่มีบริการเปิดให้
โอเค part นี้พอแค่นี้ไหม
ได้ค่ะ
เออตรงนี้ก็พอหอมปากหอมคอนะเออ
<laughs>
อันนี้ก็ชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะฮะก็แชร์คลิปนี้เยอะๆนะฮะแล้วก็คอมเมนต์ไว้อีกนะฮะถ้าอยากให้เล่นอีกนะ
ครับผม
วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะฮะผมอย่าลืมกด subscribe ที่โลโก้ตรงนี้นะฮะแล้วก็ อย่าลืมกดกระดิ่งนะ
ใช่แล้ว
ปิ๊งปิ๊งนะฮะแล้วก็ดูคลิปเก่าๆได้ที่ตรงที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยนี่นี่
ครับผม
ขึ้นเต็มเต็มจอนี่โอเคนี้ลากันไปก่อนนะครับผม see you again next time bye bye
บ๊ายบา ย
yahoo see ya.
ยาฮู
<laughs>